ไปอยู่ ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ เมื่อคืนนี้เราก็ไม่รู้จะกินอะไรกันนะทุกคนเบลก็มีมาม่าอยู่ แล้วคราวนี้เบลได้ผักชุดรวมแบบเป็นเหมือนทำซุกี้อ่ะเบลก็เลยซื้อมาจากโลตัสทุกคนว่าจะเอามาต้มนี่แหละหม้อหุงข้าวไฟฟ้าของเราก็คือทำได้ทุกอย่างค่ะทำไม่ได้อย่างเดียวก็คือทอดไม่กล้าทำไม่รู้มันทำได้จริงๆไหมเบลก็เลยทำแต่พวกต้มอย่างเดียวแล้วก็เอาไว้อุ่นกับข้าวอุ่นข้าวอะไรอย่างเงี้ยให้ลูกตอนเช้าเนาะทุกคนก็ได้มันได้อุ่นข้าวนะใส่น้ำเข้าไปข้างล่างใช่ไหมน้ำมันก็จะเดือดขึ้นมาแล้วมันก็จะมีที่นึ่งที่อุ่นน่ะนั่นแหละโอ้ทำได้ดีได้เลิศมากทุกคนเนี่ยเบลจะหอบกลับไปที่อิหร่านด้วยเพราะว่าเอาไว้เนี่ยแม่ก็ไม่ได้ใช้ไงทุกคนจะหอบกลับไปด้วยจริงๆนะ <laughs> ขอแม่ยังยังไม่ได้ขอเลยแต่แม่เขาให้เราดีละแม่รักเรามากบอกเลย <laughs> วันนี้ก็จะต้มแบบว่าต้มเป็นสุกี้นะทุกคนเพราะว่าเบลยังมีน้ำจิ้มสุกี้ที่ยังเหลืออยู่เป็นขวดเลยเบลก็จะต้มแบบนี้ใส่ผักเข้าไปน้ำมันยังไม่เดือดนะเราก็ใส่ผักเข้าไปก่อนแล้วก็ปิดฝาไว้เดี๋ยวน้ำมันก็จะเดือดเองมาหาแม่ก็ไม่ได้พาแม่ไปเที่ยวไหนหรอกทุกคนก็พาแม่นอนตากแอร์อยู่ในห้องนี่แหละค่ะส่วนมากเบลไปเบลก็จะไปแค่โลตัสแล้วก็ไปเวลาลูกหลับเนี่ยเราก็ไม่ได้พากันออกไปไหนเนาะทุกคนเพราะว่าถ้าไปไหนบางทีมันก็แบบแม่ก็เดินเหินลำบากแกก็ไม่อยากไปไหนทุกคนเวลาชวนออกไปไหนเงี้ยแกก็ไม่ค่อยไปแบบเบลชวนว่าเออไปโลตัสน่ะถ้าน้องมาเงี้ยแม่นั่งในรถก็ได้เงี้ยคือนั่งในรถเวลาแกจะไปเดินเนี่ยมันก็เดินไม่ได้เนาะแกก็เลยไม่ไปเราก็โอเคเราก็ไปแต่กับลูกสองคนเงี้ยเวลาน้องมาก็ ไปตะลุงตลาดบ้างอะไรเงี้ยให้น้องพาไปตลาดอย่างเงี้ยพาไปอยู่ถ้าน้องว่างเงี้ยนางแบบถ้านางมีเวลาว่างนางก็จะพาเราไปนะทุกคน แต่ว่าถ้าวันไหนนางงานเยอะๆหรือว่านางไม่ได้นอนเงี้ยนางก็จะพักผ่อนก็จะไม่ค่อยได้ไปส่วนมากเบลก็จะพาลูกเดินไปที่โลตัสนี่แหละที่ประจำที่เบลชอบไปมาไปนี่จนแบบว่าแม่ค้าขายลูกชิ้นอยู่ข้างหน้านี่จำได้แล้วเห็นเราเนี่ยโอ้ยิ่งกว่าดุจญาติมิตรจ่ายิ้มใส่เฮาเก่ง <laughs> แม่ค้าตรงนั้นก็คือแล้วตรงอีกเบลเดินไปซื้อเสื้อผ้าตอนนั้นนี่เขาจำเบลได้แทบจะไปเหมาร้านเขาแล้วนะทุกคน <laughs> เบลชอบเดินไปดูเนี่ยคนในโลตัสก็จำอุ้ยทำไมมาบ่อยจังเลยอย่างเงี้ยมาเกือบทุกวันเลยนะแต่ว่ามันไม่มีที่ไหนไปอ่ะเดินไปใกล้ๆมันก็มีแค่นี้อ่ะทุกคนก็เลยไปแค่นี้แหละเพราะว่าตลาดมันก็ไกลมากมันต้องขับรถไปมันต้องเข้าไปในตลาดถ้าจะขับเข้าไปในตลาดก็คือรถมันเยอะมันต้องมีคนพาไปถ้าไปเองก็ กลัวเออพูดตรงๆเลยกลัวแบบกลัวแบบว่าเออเราขับไปเองเราไม่ได้มีปัญหาหรอกเพราะว่ารถมันแบบ สวนกันมาเยอะมันจอดกันติดต่อเราเราไปช้าเงี้ยมันจะ ถนนให้มันเขาวุ่นวายไงก็เลยแบบเออเราไปแค่โลตัสก็พอนะทุกคนเบลอะทำให้แม่ไม่เยอะนะทุกคนที่เบลทำหม้อใหญ่ๆนะไม่ใช่อะไรนะเบลกินเองจ้าเบลกินเองทั้งหมดเลยค่ะทำให้แม่เบลทำให้หม้อเอ่อถ้วยใส่ถ้วยแค่นั้นแหละทำให้แกแค่นั้นแล้วก็ไม่ได้ให้กินเยอะอะไรมากมายขอบคุณทุกคนที่คอมเมนต์มาฝากความแบบว่าเป็นห่วงเป็นใยแม่เนาะก็ขอบคุณมากๆเลยเบลอะเบลกับแม่เป็นคนร่างเดียวกันนะแม่เป็นคนอ้วนนะทุกคนเป็นคนร่างใหญ่เป็นคนอ้วนตอนเมื่อก่อนอะที่แม่ยังเดินได้อย่างเงี้ยคือแกเป็นคนอ้วนเป็นคนร่างใหญ่ใช่ไหมเบลก็กรรมพันธุ์แม่เดียวกันแม่ก็หุ่นเดียวกันกับเบลเลยก็เป็นคนหุ่นใหญ่ร่างใหญ่อะไรอย่างเงี้ยคือเป็นคนอ้วนนั่นแหละแต่ว่าแกทำงานไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนวันหนึ่งแกนอนแค่ชั่วโมงสองชั่วโมงอัดกาแฟนู่นนี่นั่นเข้าไปใช่ไหมไม่ได้พักผ่อนไม่ดูไม่ได้ดูแลร่างกายตัวเองแกก็เลยผอมลงมากจากคนน้ำหนักเจ็ดสิบสามอ่ะทุกคนเหลือห้าสิบเอ็ดทำงานหนักจนไม่มีเวลาดูแลตัวเองข้าวเครื่องบางทีก็ไม่กินอย่างเงี้ยมันก็เลยผอมเร็วทุกคนนี่แหละร่างกายมันก็เลยทรุดเร็วแต่ว่าพอแกไม่ได้ไปทำงานแกอยู่บ้านเฉยๆใช่ไหมกินข้าววันละสองคาบอย่างเงี้ยคนเคยอ้วนเนาะคนมันอ้วนอ่ะทุกคนคือน้ำหนักเขาอยู่เฉยๆไม่ได้ออกกำลังกายอย่างเงี้ยมันก็บวมขึ้นมาเหมือนเดิมนี่แหละวันนี้เบลพาแม่กินมาม่าเสร็จใช่ไหมตอนเย็นเบลก็เลยพาเด็กๆไปเดินโลตัสเบลเดินไปเจอรองเท้าบาจาทุกคนมันเป็นช็อปบาจาใช่ไหมเขาเขียนป้ายบอกว่าหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทมันเป็นรองเท้าเบลไปจับดูตรงพื้นมันนิ่มๆก็ก็เลยถามเขาว่าเออถ้าคนแบบว่าคนเอ่อคนอายุเยอะเนี่ยใส่แบบนี้มันจะสบายเท้าไหมเขาก็บอกว่ามันเป็นรองเท้าที่แบบว่าเป็นรองเท้าเพื่อสุขภาพเขาบอกอย่างนี้ถ้าใส่แล้วเดินแบบมันจะสบายเท้ามันจะเท้านิ่มเขาบอกอย่างนี้เบลก็เลยซื้อมาให้แม่นะคู่หนึ่งเพราะว่าแม่เบลใส่รองเท้าแตะเวลาไปไหนก็ใส่รองเท้าแตะนู่นนี่นั่นเออแกก็ใส่รองเท้าแตะเบลก็เลยซื้อมาให้แต่ว่าเบลซื้อเบอร์สี่สิบเอ็ดมามันก็ใหญ่เกินแล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวเบลจะเอาไปเปลี่ยนทุกคนเขาบอกว่าเอามาเปลี่ยนได้นะคะเบลก็บอกเขาอยู่ถามว่าเบลจะซื้อไปให้แม่ใส่แต่ว่าแม่ก็ตีนคล้ายๆกับเบลนี่แหละเออเท้าพูดผิดขอโทษค่ะอ่าเป็นเบอร์เบลใส่เบอร์สี่สิบเอ็ดไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะทุกคนตอนที่เบลยังไม่แต่งงานกับผัวนะเบลเบลเท้าเบลก็สามเก้านะทุกคนแต่พอแบบว่าเรามีลูกสองคนปุ๊บเท่านั้นแหละเท้าขยายอัตโนมัติเลยจ้าเป็นสี่สิบเอ็ดทันทีเบลงงมากทำไมมันต้องเป็นสี่สิบเอ็ดไม่เข้าใจเลยทุกคนเป็นมันมันมีแบบว่าเป็นทฤษฎีอะไรทำไมเท้ามันขยายใหญ่แบบว่ามันเกินไปไหมจากคนเท้าสามสิบเก้าแล้วก็มาเป็นสี่สิบเอ็ดอุ้ยเวอร์ไปหรือเปล่าเบลก็ไม่อยากจะเชื่อแต่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเพราะว่ารองเท้าที่เบอร์สามสิบเก้าที่บ้านใส่บ่ได้จ้าเจ็บเดินไปไหนก็เจ็บ ทุกคนเจ็บมากแล้วต้องต้องใส่แบบ ตอนแรกคิดว่าตอนท้องน่ะก็คือมันเท้าบวมเออเท้าบวมเราใส่สี่สิบสี่มันก็โอเคแต่พอคลอดลูกมาปุ๊บความบวมของเท้าก็คือกระดูกใหญ่ขึ้นมาอัตโนมัติเลยจ้ะ <laughs> ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมกระดูกมันมันมันสร้างขึ้นมาเองได้หรือป้าดว่ามันแฮร์รี่พอตเตอร์สร้างกระดูกขึ้นมาเองได้ค่ะ <laughs> ไม่เข้าใจเลยค่ะทำไมถึงเป็นอย่างนี้โอ้เบอร์สี่สิบเอ็ดเบลก็ลองดูเบอร์สิบเอ็ดเผื่อว่าแม่จะเท้าใหญ่แต่ว่าพอมาดูอีกทีแม่ใส่เบอร์สี่สิบทุกคนไม่ไม่ใหญ่มากเบลเดินมาที่โลตัสวันต่อมานะทุกคนเบลมาเปลี่ยนรองเท้าให้แม่นี่แหละเบลอะเดินมาเหมือนเดิมน้องอนานอนหลับเบลก็เลยเอาเอาน้องอนานอนไว้กับแม่แล้วคราวนี้เบลก็มากับน้องอดินพอเดินมาถึงโลตัสปุ๊บทุกคนโอ้ยฝนเทลงมาเทลงมาเลยจ้ะดีนะเบลเอาร่มมาด้วยจะไปไหนมาไหนอยู่ที่สุราษฎร์ธานีนะจ๊ะช่วงนี้เป็นฤดูฝน ร่มนี่ก็คือเป็นเพื่อนคู่ใจเวลาจะออกไปไหนกันแดดก็ได้กันฝนก็ดีจ้าลูกก็ต้องใส่หมวกใส่อะไรคือเรา safety ทุกอย่างค่ะเดินมาถึงโลตัสปุ๊บฝนตกปั๊บเทลงมาสักพักหนึ่งไปแล้วทุกคนฝนเป็นอย่างนี้ไม่น่ารักเลยบางทีเราตากผ้าไว้ผ้าเราเปียกแล้วมันมาทำให้ผ้าเราเปียกแล้วมันก็ไปอย่างเงี้ยเออมันลอยหน้าลอยตา เหมือนมาวิ่งมาหาเราแล้วก็วิ่งไปที่อื่นแล้วก็วิ่งมาใหม่แล้วก็วิ่งไปที่อื่นน้องชายเบลไม่ไม่ได้ตัดยางเลยนะทุกคนเพราะว่าหน้ายางมันเปียกมันตัดไม่ได้แล้วช่วงนี้นางมาหาเบลบ่อยเพราะว่านางไม่ค่อยได้ทำงานก็คือช่วงหน้าฝนแม่บอกว่าหน้าฝน หน้าฝนจะไม่ค่อยได้ตัดยางเดือนนึงได้ตัดอยู่สองสามครั้งเพราะว่าฝนมันตกลงมาบางทีนะสงสารพ่อมากเลยทุกคนแกไปกรีดยางเอ่อเอ่อฝนมันยังไม่ตกใช่ไหมแกก็ไปกรีดกรีดจนเสร็จพอกรีดเสร็จปุ๊บฝนเทลงมาน้ำยางก็เปียกหมดก็ใช้ไม่ได้เปอร์เซ็นต์น้ำยางก็ไม่มีก็เลยแค่มันก็เหนื่อยเปล่าเพราะว่าทุกวันนี้แม่ก็จะดู สถานการณ์เออถ้ามันฝนตกเทลงมาก็จะไม่ไปเลยแล้วมันก็จะตกอยู่อย่างเงี้ยมันก็จะไม่ได้อะไรทุกคน เบลเดินมาที่โลตัสก็มีพี่ เอฟ ซี ใจดีอีกแล้วพี่สาวคนสวยก็เจ้าเก่าเจ้าประจำ คือซื้อเสื้อให้แม่เบลอ่ะสี่ตัวแกซื้อชุดให้เบลน่ะเอ่อห้าชุดนะทุกคนเนี่ยชุดสีขาวๆที่เบลใส่อยู่อ่ะที่เบลซื้อที่โลตัสสามร้อยมันเป็นเสื้อกับกางเกงคู่กันเลยนะเบลก็บอกพี่ว่ามันใส่ดีพี่ก็เลยว่าจัดไปห้าชุดเลยเบลก็ไปสอยมาห้าชุดห้าสีเบลซื้อมาเองนะเบลซื้อสีดำกับสีน้ำตาลมาทุกคนเห็นเบลใส่ไหมสีน้ำตาลกับสีน้ำตาลเพราะว่าเอ่อเบลเห็นหลายคอมเมนต์บอกว่าเบลน่ะใส่กางเกงนอนออกไปบ้างนู่นนี่นะเบลก็มีเบลไม่ได้เอากางเกงมาจากอิหร่านหลายตัวไงทุกคนเบลคิดว่ากางเกงลายสีขาวดำอ่ะที่มันเป็นรูปผู้หญิงน่ะเบลคิดว่ามันใส่ได้ปกติเพราะว่ามันก็คือกางเกงถูกไหมแต่ว่าหลายคนมองก็ว่ามันเป็นกางเกงนอนเบลก็โอเคเบลก็เลยไปซื้อตัวที่อยู่โลตัสนี่แหละชุดละสามร้อยมาและทีนี้เบลก็เล่าให้พี่สาวเราฟังว่าอ่าชุดเนี้ยมันมันสวยดีนะมันเป็นผ้าเหมือนไหมพรมแต่ว่ามันเป็นบางๆมันสวยดีเบลชอบแล้วพี่สาวแกก็เลยซื้อให้แล้วคราวนี้แกก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเอาตังค์ให้แล้วก็ไปซื้อให้แม่ด้วยอีกจักสี่ตัวขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่รักที่เอ็นดูเบลกับแม่ขอบคุณมากๆเลยแล้วก็ ขอบคุณสำหรับ เค เอฟ ซี ที่พี่สาวใจดีมอบให้เด็กๆนะจ๊ะ เบลก็มีผลพลอยได้ไปด้วยค่ะ เพราะว่าไก่วิงแซบสองอันมันเผ็ด <laughs> เราก็มีผลพลอยได้ไปกับลูกค่ะ ลูกก็จัดไป เค เอฟ ซี ถังใหญ่โอเค เปหนักมาก ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เบลออกไปกับน้องอดินตอนที่อนานอนหลับนะคุณ ตอนแรกว่าจะเอาอนนาน่ะไปด้วย แต่ว่านางก็กินนมกินไปกินมาก็เลยหลับ เบลก็เลยเออเดี๋ยวไปแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปซื้อของแป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับมา ก็เลยพาน้องอดินเดินไปแป๊บเดียวทุกคนแล้วก็กลับมา แต่ว่าแม่ก็โทรตามนะ เพราะว่าน้องอนาน่ะตื่น พอตื่นได้ยินเสียงเรานางก็แบบเงียบไปนะทุกคนแล้วก็นอนหลับต่อ พอพอได้ยินเสียงเบลในโทรศัพท์ก็คือเบลก็บอกว่าอนานอนนะอะไรเงี้ยเบลพูดอย่างนี้ แล้วนางก็นอนหลับไปแม่บอกว่าหลับเร็วหลับเร็วอย่าพูดเสียงดังเบลก็เลยซื้อไก่ เค เอฟ ซี มาก็เลยรีบเดินมา พอเดินมาปุ๊บเห็นแต่อนานั่งอยู่ตักแม่แล้วก็แบบนอนอะไรเงี้ยนอนแบบครึ่งหลับครึ่งตื่นอ่ะพอเรามาเสียงดังใช่ไหมนางก็ตื่น ตื่นขึ้นมาก็มาเจอ เค เอฟ ซี แล้วก็ไม่ร้องเลยนะทุกคน เวลาได้อยู่กับยายไม่รู้เป็นอะไรอยู่เป็นอยู่เป็นอนาน่ะ แต่อดินไม่นะอดินร้องไห้ตามแบบอยากไปกับแม่ แต่อนาไม่ค่อยอนาก็คืออยู่ได้ อยู่ได้ไม่ค่อยร้องเลย แม่บอกว่าถ้าถ้าแม่เดินได้จริงๆนะถ้าให้เลี้ยงอนาจริงๆอ่ะอนาไม่อนาไม่ยากเลย แม่บอกอย่างนี้ ไม่ร้องไห้อยู่ถ้าอยู่กับยายนะก็คืออยู่ได้แน่นอน แม่พูดอย่างนี้คือพูดพูดขึ้นมาเองเลยนะทุกคนแม่เบลอ่ะก็พูดขึ้นมาเองว่าอนาอยู่กับแม่ได้แน่นอนถ้าอยู่ได้นะ <laughs> คือเบลก็แบบเออเนาะมันก็จริงเพราะว่าตอนที่ เบลทะเลาะกันกับพ่อบ้านตอนที่เบลท้องน้องอนาอยู่เบลอะคุยกับแม่ว่าเบลร้องไห้เนาะเบลโทรไปหาแม่เบลก็ร้องไห้ว่าเออทำไมมันเป็นแบบนี้ทำไมเนี่ยหนูท้องเขาไม่ชอบเหรอที่หนูท้องอะไรเงี้ยเบลก็น้อยใจแล้วคราวนี้แม่ก็เลยว่าไม่หรอกมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นหรอกเดี๋ยวก็มันก็จะดีขึ้นอะไรเงี้ยถ้าสมมติว่ามันมันไม่ได้จริงๆหนูตัดสินใจได้จริงๆมาอยู่กับแม่เดี๋ยวแม่จะเลี้ยงเองแม่พูดกับเบลอย่างนี้เลยนะทุกคนแม่พูดกับเบลอย่างนี้ถ้าลูกสาวไม่เป็นไรลูกอ่ะลูกในท้องอ่ะจะน้องอดินจะน้องอนาแม่ก็จะเลี้ยงเอาแกบอกอย่างนี้เลยนะทุกคนตอนนั้นแกยังแกยังเจ็บขาก็จริงแต่ว่าแกเดินกระเพกกระเพกไม่ยังไม่เดินแบบไม่ได้ขนาดนี้รอบแรกที่เบลมาเจอเบลแกเดินกระเพกกระเพกนะแต่รอบสองที่ว่าแกไปหาเบลที่หนองบัวลำพูอันนั้นคือเดินเหมือนเพนกวินแล้วพอรอบนี้มาแกก็เดินไม่ได้เลยทุกคนมันก็ไม่เท่ากันไปเลยนั่นแหละมันก็เดินไม่ได้เลยมันก็ขาข้างหนึ่งมันหมดแรงไปแล้วมันอีกข้างหนึ่งอ่ะมันไม่มีแรงเลยขนาดจะใส่กางเกงยังใส่ยากเลยแต่แกก็บอกว่าถ้าแบบแกมีแรงนะก็แบบอู้แกอยากแกอยากช่วยเลี้ยงมากแกอยากให้เบลอ่ะไปขับรถอยากให้เบลไปนู่นไปนี่อยากให้เบลไปแบบเรียนขับรถอยากให้ไปแม่จะดูแลหลานเองแม่ดูแลได้แต่ว่าแกน่ะเดินไม่ได้ไงทุกคนก็เลยไม่ได้อะไรมากมายไก่นะทุกคนแม่ก็ไม่อยากให้แม่กินเยอะหรอกก็ซื้อมาแล้วก็ไม่ให้กินก็เดี๋ยวแกแม่น้อยใจเนาะทุกคนแกให้แกกินอ่ะนิดนึงนะถ้าเบลไปแกคงจะไม่ได้กินอะไรแบบนี้หรอกส่วนมากก็ไม่ซื้อกินแล้วล่ะส่วนมากน้องชายก็จะทำพวกอะไรอ่ะ พวกแกงพวกอะไรมาให้กินเนื้อบ้างหมูบ้างอะไรเงี้ยแต่เบลไม่กินหมูไงเบลไม่กินหมูเลยนะทุกคนเบลไม่กินหมูเลยเพราะว่าเคยพูดไว้แล้วว่าไม่กินก็จะไม่กินเลยอันไหนที่เป็นหมูเวลาที่เบลไปซื้อของเบลก็อ่านฉลากอยู่ว่าอันนี้มันเป็นหมูนะมีส่วนผสมนู่นนี่นะอันไหนไม่มีส่วนผสมเพราะส่วนมากขนมบ้านเราหรือว่าเป็นของของกินมันก็จะมีตาฮาลาลถ้าจะมีตาฮาลาลนะก็คือกินได้ขนาดขนมขนมน้ำแบบว่าอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะเก๊กฮวยอะไรเงี้ยมันก็จะมีตาฮาลาลว่าเออคนอิสลามกินได้เงี้ยก็ซื้อแบบนั้นมากินเอาแต่พวกกงพวกไก่ไก่ทอดอยู่แล้วไก่ทอดมันก็กินได้แน่นอนอะไก่พูดที่ว่าไก่ขอแค่คำเดียวว่าไม่เป็นหมูเราก็ไม่กินแล้วค่ะ วันที่หกเบลก็จะเดินทางไปที่จังหวัดหนองบัวลำภูแล้วนะทุกคนเบลก็จะขึ้นเครื่องจากสุราษฎร์ไปลงเทพจากกรุงเทพไปอุดรเพราะว่าเบลดูตั๋วเครื่องบินแล้วหกร้อยบาทจ้าก็คือโอ้ยเลิศมากเบลก็จองเลยอยากคิดถึงป้าคิดถึงพี่สาวก่อนจะจากกันวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เบลด้วยนะนะอีกอย่างหนึ่งก็ห้ามลืมใครสนใจสั่งครีมสวิปแบบสารสกัดจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ก็ทักมาหาเบลได้ใน ไอ ดี ไลน์ที่เบลส่งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนี้ขอบพระคุณมากๆสำหรับใครที่สั่งหรือซื้อสำหรับใครที่ยังตัดสินใจอยู่ก็ทักมาถามเบลได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เบลก็ขอลาทุกคนเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ก็สวัสดีค่ะ